แล้วก็เก้า
ตอนนี้ก็คือกำลังจอด
สีชมพูกับสี
ซื้อบาสีทุกคนเนาะ
ปูฟ้า
ไปกราบไหว้ขอพร
เอาอันนี้ก็ได้อ่ะ
นี่กำลังเลือกเลย
ครับ
อืม อันนี้เท่าไหร่บ้างอันนี้
สองเก้าเก้าค่ะให้ค่ะ
อ๋อสองเก้าเก้า สองเก้าเก้าทุกคน งามๆทั้งนั้นเลยเนาะ อันนี้ขันห้า
ธกสนะ
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
อ๋อร้อยหนึ่ง
ห้าร้อย
จ้า
เลขยังธกสเจ้า
อืม
ศูนย์หนึ่งหก
งามๆทั้งนั้นเลยทุกคนเนาะ อันนี้นี่
ศูนย์ห้าสอง
เป็นอันใหญ่เลยทุกคนเนาะ
ศูนย์ห้าสอง
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
อืม นี่
หนึ่งแปดสาม
เป็นคู่ก็มีเป็นเดี่ยวก็มีทุกคน
หนึ่ง
เอาเลยเอาตัวที่สองเก้าเก้าทุกคนเนาะแวะซื้อก่อน ก็ซื้ออยู่ทางด้านนอกทุกคนไม่ได้ซื้อทางด้านในซื้อทางด้านนอกแล้วก็เข้าไปกราบไหว้เลย
คำใหม่
ประมาณนี้
จ้าถูกต้องค่ะ
เอา
คำใหม่คุ้มน้องแดสองเก้าเก้า ครับ ไป
ที่ปลายพบได้จากของเราค่ะคุณเกียรตินะคะ
ครับ โอ้งามบ่
งาม
ค่ะโชคดีค่ะ
งามบ่
งาม
ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปนมัสการพ่อปู่นะครับกับแม่ย่าพ่อปู่เอ่อศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะฮะที่คำชะโนดไป
ค่ะ
ไปพุทธหนุนละ
เอาหนุนเลย
<laughs> หนุนละ
โชคได้ลาภมาแวะกันอีกนะคะ
ครับโอ้ยสาธุ
ตอนนี้ก็คือเฮาก็เข้ามาทางด้านในทุกคนเนาะของคำชะโนดทุกคนนี่บาสีของเฮาทุกคนเนาะสิไปกราบไหว้ขอพรทุกคนเนาะองค์ปู่กับองค์ย่าทุกคนไปไปนำกันเลยทุกคน
เข้าว่าป้าคำชะโนดทุกครั้งนะครับก็สัมผัสถึงความเย็นสบายนะฮะและครับ
สงบนิ่ง
ต้นคำชะโนดนี่สูงๆนี่ปกคลุมเต็มไปหมดเลยอยู่นี่มีต้นคำชะโนดกับต้นมะเดื่อ
องค์เจือ
เป็นเกาะที่ลอยน้ำได้นะ
เนาะ
เกาะลอยน้ำ ไปมาขอพรเป็นสิริมงคลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะฮะ
เข้าสู่พิธีให้ถูกต้องหมากพลูถ้ามีก็แกะได้นะครับนิดเดียวพอมีกลิ่นมีอายออกจากร่วมทำบุญกับหลวงปู่ย่าตามที่ผมแนะนำนะครับติดใบสีไว้ก็ได้สวมไม้พวงมาลัยติดไว้เลยนะครับเราเจ้าจะได้ขอเปิดโชคเปิดลาภให้กับตัวเราครับ พร้อมแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนจงตั้งจิตตั้งใจให้มั่นคงประนมมือขึ้นกล่าวคำบูชาองค์ปู่ย่าตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเท วี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
ทุกคนตอนนี้ก็คือเฮากะกราบไหว้ขอพร องค์ปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาแล้วเรียบร้อยทุกคนเนาะ กับ เอฟ ซี เนาะที่เห็นคลิปเฮากะขอพรไปตามเฮาเลยนะ นี่ ตอนนี้ก็คือเฮากำลัง ย่างเบิ่งต้นทุกคน ต้นอ่า นี่เนาะ ต้นชะโนดแล้วก็ต้นมะเดื่อทุกคน นี่กะได้มา ครั้งที่สามทุกคนเนาะแต่ว่าเป็นครั้งแรกของปีนี้ที่ได้มาทุกคน อืม ไปเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศอีกครั้งทุกคนเนาะ โดนเติบบ่ได้มาทุกคนปีนี้ก็เป็นปีแรกเลย คนน่ะ เขาเจ้าก็เฮ็ดสะอาดสะอ้านทุกคนเนาะ สงบนิ่งทุกคน คำชะโนดทุกคน คนน่ะมีตัวกระรอกมีสัตว์น้อยๆทุกคน นี่ นี่จะเป็น ต้นมะเดื่อยักษ์ทุกคนเนาะกะ ห้ามจับห้ามบายทุกคนเนาะ นี่ ได้แต่เบิ่งเนาะ นี่ ดนได้มาทุกคนคำชะโนดเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะเออมีพื้นหญ้าที่กว้างแฮงทุกคนอย่างเช่นด้านหน้าเนาะด้านหน้าที่เราย่างเข้ามานี่เองแต่บ่ได้ให้ทุกคนได้เบิ่งนะแล้วบรรยากาศก็ยังคือเก่าทุกคน มันเต็มไปด้วยความสงบและก็บรรยากาศดี ใครได้มาแล้วรู้สึกสบายใจทุกคนนี่ ว้าวต้นมะเดื่อยักษ์ทุกคนใหญ่แฮง ต้นมะเดื่อก็ได้หอมหอมมะเดื่อ
หอมบ่
หอมมะเดื่อมันมันสุก <laughs> ตัวกระรอกน้อยก็ท่ากินอยู่ อืมคนเอามะเดื่อตกเต็มเลย ไปเดี๋ยวย่างเบิ่งกัน
ไปย่างไปก่อนเลย
ย่างลิ้นไป อื้อย่างลิ้นเบิ่งบรรยากาศทุกคนคุณนะ มีกระรอกน้อยนะแต่ว่ายินแต่เสียงทุกคนยินแต่เสียงแต่ บ่เห็นตัวอันนี้ก็คือต้นมะเดื่อทุกคนเนาะเพิ่นเพิ่นงอมาแบบนี้ เป็นโค้งเลยเนาะ โค้งเลย มีฮอตแปลงพร้อมแม่นไผเนาะไปขูดเนาะลักขูด เอาเล็กเด็ดบ่อยนะ อืม โอ้ ปิดปรับปรุง อ๋อน่าจะอันน่าจะพื้นไม้มันอันทุกคนมันทรุดลงนะคิดว่าทางคนมัน ปิดแล้ว เนี่ย ทางไปชมท้องพระโรงปู่ย่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ ไปทุกคนไปทางนี้กัน นะ ว้าวบรรยากาศดีแฮงทุกคนเนาะ รู้สึกสงบเลยมา มาครั้งใดก็รู้สึกสบายใจทุกคนเนาะ ก่อนสิไปไสนั้นเนาะหรือว่าสิเมื่อหรือว่าสิไป บ่อนอื่นเนาะ ต้องได้มากราบไหว้ก่อนขอพรเพิ่นให้เพิ่นดูแลรักษาเนาะไปไสก็ได้ นี่ พู้นน่ะ เป็นป่าทุกคน เป็นเกาะที่ ลอยน้ำได้ ต้นคำชะโนด เมืองคำชะโนดทุกคน ไป พู้นน่ะเรือ หลายแฮงทุกคน เป็นอุโมงค์เลย ทางด้านหน้าเขาน่าจะมีคนบวงสรวงนะเพราะว่าเขาเจ้าเป่า คือในหนังอินเดียเลยทุกคนเป่าอัน อะหยังก็บ่ฮู้นะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ตอนนี้ก็คือเส้นทางที่เราจะไปนี่กำลังย่างไปอ่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทุกคน ตอนนี้ก็คือได้กลิ่นของธรรมชาติแฮงทุกคนได้กลิ่นของธรรมชาติล้วนๆเลยได้ยินกลิ่นของขี้ค้างคาวแล้วก็ บรรยากาศอยู่ใน อ่าป่าสะโนดนี่ทุกคนเนาะป่าคำชะโนดนี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปบ่อน้ำกัน นี่มาฮอดแล้วทุกคนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะ อืม น้ำหลายเนาะ อืมถือว่าน้ำหลายทุกคน เข้ามา อ่า ปีปีหลังนี้เนาะ ก็คือแบบ น้ำมันหน่อยเนาะถือว่าน้ำหลาย น่าจะน้ำขึ้นแน่ ไปฮะ ห้ามโยนเหรียญเด้อลงไปเนี่ย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทุกคนคำชะโนด บางคนเขาเจ้าก็เอาเงินมาตั้งเอาเหรียญมาตั้งทุกคนเนาะ นี่ เหรียญมาตั้งทุกคน ตั้งได้ก็แปลว่าคำขอของเรามัน อาจจะเป็นจริงประมาณนี้ หลายคนเลยกำลังตั้งเหรียญ ไม่เห็นมีใครตั้งเหรียญหนึ่งเนาะ มาเดี๋ยวเราจะมา อ่านี่นะทุกคน จะมา รดน้ำดำหัวโดยน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่น้ำศักดิ์สิทธิ์
ขอพรจากองค์พ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าปทุมมา
จะเปียกเลย
อีสานบ้านเฮาฟาร์ม มันคืออีหยังอ่ะนี่เมืองลับแลอีสาน โอ้ คือบ่มีรถจะคันเลยมีรถทำคันเดียว
เยอะ <laughs> เข้าไปเบิ่งกัน
เดี๋ยวเบิ่งเนาะ ไปจะไขประตูให้อยู่ได้คือ
ทายรถ
โอเค
โอ้
ให้
เปิดอยู่
ให้เพิ่นไปสำรวจเบิ่ง ก็คือเราขับมาจากคำชะโนดทุกคนขับออกมาจากคำชะโนดเลย ขับออกมาประมาณสิบปลายกิโลนี่แหละ สิบปลายกิโลสามกิโลเนาะ ก็ได้โทรมา อึ๊บอ่ะปิดเสียงก่อนนะคะกับฮู้จักอ้าว อึ๊บเอา <laughs> อย่าดอกซะปิดบ่ได้ทุกคน เอาฟังฟังเสียงโทรศัพท์แน่มันแล้วกันเบิ่งอันนี้ไปนำเนาะ อีสานบ้านเฮาเป็นฟาร์มทุกคน ฟาร์มแล้วก็เขาเจ้าฮ้องว่านี่เลยนี่ เมืองลับแลอีสานเนาะ ข้างในน่าจะเป็นแบบเขาเจ้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างที่ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างนี่แหละ มันมีคนซ้ำ คนก็โทรมาแบบ เห็นอย่างบ่น่ะ นั่นคืออะไร ห้วยไร่อารีนาป้าทุกคนบนน่ะก็เจ้าเอมไว้
นะ
มันคือคอนเสิร์ต
เสิร์ชเด้กล้องห้วยไล่กล้องห้วยไล่
คอนเสิร์ตของไอ้ห้วยไร่กองห้วยไร่
เอ๊ะจะได้มีเป็นรถรถ
รถ โอ
บัตรเบิร์ด้แล้วบ่ห้วยไล่อีนีน่าเด้เป็นที่เขา
เนาะ ห้วยไร่อารีนา
โอ้
อืมคุณนะคะขับมาแต่ทางพุ้น
ไปเบิ่งไปเบิ่งกัน
แนมเห็นคือแบบกว้างแฮงกว้างใหญ่มาก เขาเจ้าห้ามเข้า เขาห้ามเข้าเนาะแต่ว่าไปซื้อกาแฟก็ได้อยู่
เออเขาบ่ได้เข้าไป
<laughs> เออห้าม ห้ามเข้าบริเวณงาน
เข้า
ห้วยไร่อารีนาโอ้ครั้งเนาะ อ
บัตรเบิร์ดื
ม เขาเจ้ากำลังต่อคิวซื้อบัตรอยู่มาเจ้า
จุด สายรัดข้อมือยี่สิบ
อ๋อ เข้าได้อยู่แต่ว่าต้องไปต่อคิวอยู่ตรงนั้นอะ
เขาเข้าไปยัง
บ่ฮู้ว่ามันมีอย่างในทางในไป
ไปเบิ่งไปเบิ่งนะ จุดสายรัด
ไป อืมจุดรับสายลับ ข้อมือยี่สิบบาท อ๋อ
จุดรับสายรัดข้อมือ
โอ้
ป้าเฮา
ป้าเฮา
นะฮะ
เสียดายเนาะ
สิได้
บ่มีบัตรซื้อบัตรบ่ทันมันมีจำกัดนี่
บ่มีเงินซื้อ
<laughs> เท่าไหร่เออเนาะประมาณ
เบิดแล้วก็วันพันก็ได้ล่ะ
ประมาณพันกว่าเนาะ
ก็ก็คุ้มอยู่
คุ้มเลย
คุ้มเพราะว่าเราได้เจอศิลปินหลายคนแล้วก็ภายในงานกับม้วนอยู่นะ
แม่ เนาะมันกวางอีก
ว้าว
กวางขวางเลยอ่ะ
ก็จะพากันมากินกาแฟ เห็นคนหลายๆโอ้นึกอะไรโอ้เขามีคอนเสิร์ต โอ้ก็ลืมไปเลยว่ามีคอนเสิร์ต
อืม
อยู่ห้องอยู่ห้วยไร่อีลีน่าเป็น อีลีน่า
ถ้าบ่มีถ้าถ้าบ่มีบัตรเราก็เข้าบ่ได้เนาะ
เฟส festival เออ ห้วยไร่อีลีน่า festival
อืม
บ่มีบัตรเข้าบ่ได้
อืม
จะสิหาบัตรทางไหนล่ะยะยะมาก ถ้าจะมาหาช่วงนี้นี่ยากมาก
แม่น <laughs> คันมาเป็น
เพราะว่าเขาต้องจองบัตร
วี ไอ พี สิมันจะ
เออ บนกล้องห้วยไร่เนี่ยเนาะ
เนาะ
เคยเคยเคยไปถ่ายเบื้องหลังให้อยู่ตอนท่าแรกอยู่ในเต็นท์ แต่ก็บ่ได้ติดต่อบ่รู้จักนึกถ้าเข้าไปได้นี่กล้องอยู่นี่แหละกล้องไฮไลท์อยู่นี่แหละ
อ๋อ เออ
กล้องไฮไลท์อยู่ในนี่แหละอืม
อืม
แต่เขาบ่ให้เข้าไป
อ่ะบ่เป็นหยังได้แต่เบิ่ง
ปิด
<laughs> โดนๆมีมีดำเถื่อ <laughs> ไป
กล้องไฮไลท์กันนั่งอยู่ในละ
เนาะ
นั่งอยู่ในคาเฟ่ว่าจะมาแวะคาเฟ่เพิ่น
พูดนะ ล้อมจนหมดเลย
โอ้แถวนี้กางเต็นท์นอน
อืมพักเนาะ
ศิลปินอู้เลี้ยงแบะ
โอ้มีแบบนี้เป็นฟาร์มเลย
แหม
ไป
เออ
กลับบ้าน กลับบ้านเขาบ้านของเราดีกว่า
ตอนนี้สมพ่อเขามีลานกางเต็นท์เนาะ
เนาะ แม่อันขับรถมาแต่คุณ
สมพ่อเขา เขาเอ๊ะลานกางเต็นท์เอ๊ะมันได้สิมาแคมปิ้งอ่ะอ๋อ พวกไอ้ อันคอนเสิร์ตนี่แหละเขาจะเอาเต็นท์มากาง
อืม อืม
แต่มันหนาวแน่นอนไม่ต้องห่วง
เนาะ
เออ